สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาคิดแซ่ฝูครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ครับ วันนี้จะมาทำกระทงกันนะครับ มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีหยวกกล้วย มีดอกไม้ มีใบตอง มีธูปเทียน และอุปกรณ์ มีกรรไกร มีแม็ก มีคัตเตอร์ มีเข็ม เราจะทำกลีบก่อนนะคะ ตัดให้มีความกว้าง 3 นิ้วนะคะ ต่อไปก็พับครึ่งเพื่อหาจุดกึ่งกลางนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็พลิก แล้วก็อัพเข้ามา แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะทำให้เยอะๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะติดบนหยวกกล้วยนะคะ ระวังทิ่มมือนะคะ ค่ะชั้นที่1ค่ะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่2อีกนะคะ มาทำกันเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะตกแต่งด้วยดอกไม้กับธูปเทียนนะครับ ต่อไปเราจะปักธูปเทียนกันนะครับ เราจะตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ นี่ครับกระทงของอั่งเปาครับ